ย เหี้ยเพื่อนแม่งปีศาจ
哎，我操！
ตรงไหน
โอ้ ตายหนึ่งอะ
มาไอชอนมานั่งดูนะน้อง
เอาตายเหี้ย
ตาย
เอามันตัวเดียว
ตาย ตาย
สวย สวย ตัว
นั่นนึง ตาย
สวย
อ่ะ
หน้าไม้ชุบด้วย
นี่
ตาย
ตาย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  เฮ้ย นั่นน่ะ สวยครับ
อยู่ไหนแล้ววะ เดี๋ยวยัดให้
ตาย
เอาตาย สะพานไหนวะ
ตาย
เดี๋ยวตัว
สวย
ตัวเดียว
ตาย
หมด
哎，我操！来了，我来了。
ตาย มันวิ่งไปทางขวา เฮ้ย เดเพื่อน
เอ้ย เหี้ยเพื่อนเอาหมด หลังหรือเปล่า
แต่สอง
สวยโซโล่ยังไม่เสร็จ สวย
ซ้ายมือผมมี
เจ็บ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 
ลองระเบิด
ตัวเดียวตัวเดียว เอาดิปิดให้ได้ในบ้านตัวเดียวเอง สวย
มีอีกวะ
มีอีก
สวย
เสื้อขาว
มาแล้ว
มี
เฮ้ย เหี้ยเพื่อนแม่งปีศาจ